สัทธัมมามุนิราสัสสะสุนันตุสักขโมกรัง สักเกกาเมจารูเปสิริสิขารตเตจันตาริเค วิมา
กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญรุ่นแรกของเจ้าพ่อกุดป่องจังหวัดเลยนะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพกราบไหว้ของชาวจังหวัดเลยนะครับผมศาลเจ้าพ่อกุดป่องเนี่ยก็จะอยู่ติดกับศาลหลักเมืองนะครับผมเป็นศาลศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชน อำเภอเมืองเลยเคารพนับถือนะครับผมเนื่องจากเชื่อกันว่าเป็นที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ในสมัยอดีตนะครับผมก็เป็นศาลไม้เพียงตาธรรมดานะครับผมแต่ต่อมาใน ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนี่ยก็ได้รับการบูรณะนะครับผมทำให้เกิดความสวยงามแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผมศาล เจ้าพ่อกุดป่อง อยู่ข้างศาลหลักเมืองนะครับผมก็จะมีนักท่องเที่ยวตลอดจนถึงประชาชนนะครับผมแวะเวียนมาสักการะอยู่ เสมอๆนะครับผม นี่ฮะเหรียญก็จะเป็น รูป สาธิสลักษณ์ของนักรบนะครับผมบางคนอาจจะคิดว่าเป็นพระยาพิชัยดาบหักนะครับผมไม่ใช่นะครับผม เขาจะจำลองเอา ลักษณะ นักรบโบราณนะครับผมมาเป็นที่ เป็นสัญลักษณ์แทนองค์เจ้าพ่อนะครับผมแล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านหลังก็จะมี เป็นยันโพชฌง โพชฌงปริตนะครับผมนะฮะ วันที่ เก้า มกราคมปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเดี๋ยวให้เพื่อนๆพี่ๆได้ ชมภาพรายละเอียดใน ส่วนขยายกันนะครับ รูปลักษณ์ของเหรียญเจ้าพ่อกุดป่องนะครับผมก็จะ จำลองเอา สาธิสลักษณ์ของนักรบโบราณนะครับผมมาไว้ตรงกลางเหรียญในทรงเหรียญรูปไข่นะครับผมก็จะมีตัวอักษรนะครับเจ้าพ่อกุดป่อง รุ่นแรกจังหวัดเลยนะครับผม จะมีโค้ดยอยักษ์นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผม เนื้อหาที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองนะครับผม จะมีเหรียญทองแดงรมดำด้วยนะครับผมแต่เหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญที่ใช้แจกกรรมการนะครับผมก็จะ มีการนำไปกระไหลทองนะครับผม มอง เหมือนเนื้อทองคำจริงๆเลยนะครับผมการชุบก็ถือได้ว่าทำได้ดีมากนะครับผมเหรียญสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บริเวณ ศาลกุดป่องแห่งนี้นะครับผมตั้งตามลักษณะของชัยภูมิ เมืองเก่าเมืองเดิมนะครับผมที่มีลักษณะน้ำโอบล้อมเป็นวงพระจันทร์นะครับผมต่อมา ในภายหลังเนี่ยครับผมในปัจจุบันนี้การเส้นทางน้ำเส้นทางอะไรก็อาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะครับผมคือจะเป็นลักษณะของน้ำขัง ตลอดทั้งปีนะครับผมแล้วก็มีพื้นที่ อยู่ตรงกลางเป็นเกาะนะครับผมพูดง่ายๆว่าป่องขึ้นมาคำว่ากุดนี่ คล้ายๆกับหนองน้ำหรือว่าสระน้ำนะครับผมอย่างที่จังหวัดมหาสารคามเขาก็จะมี กุดน้ำกินนะครับผมอำเภอเมืองเลยก็จะมีกุดป่องนะครับผมคำว่าป่องนี่ลักษณะคล้ายๆกับพื้นที่ที่ ยื่นพ้นเหนือน้ำมาคล้ายๆกับ คล้ายๆกับเกาะนะครับผมก็เลยเรียกบริเวณนี้ว่ากุดป่องนะครับผมในปัจจุบันนี้ก็จะเป็น บริเวณที่ตั้งของ ศาลากลางนะครับผมแล้วก็ ศาลาประชาคมของเทศบาลเมืองเลยนะครับผมเป็นที่ตั้ง สถานีวิทยุกระจายเสียงจังหวัดเลยนะครับ นี่ฮะด้านหลังก็จะเป็นยันเป็นยันโพชฌงค์พระปริตนะครับผมแล้วก็ ระบุวัน แล้วก็เวลาที่สร้างเก้ามกราคมปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบห้านะครับผม ศาลแห่งนี้มีมานานแล้วนะครับผมย้อนกลับไปก็น่าจะ สามสี่ร้อยปีตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับผมแต่ว่า เพิ่งจะมาบูรณะนะครับผมให้เป็นที่สวยงามเหมือนในปัจจุบันนี้ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับผมเหรียญรุ่นนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มี พุทธาภิเษก ที่ยิ่งใหญ่เหรียญหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเป็นเหรียญประจำจังหวัดเลยก็ว่าได้นะครับผมส่วนใครที่ไม่ใช่คนจังหวัดเลยนะครับผมก็สามารถที่จะ มานมัสการครับผมแวะเวียนเพราะว่าตรงข้ามกับศาลเนี่ยก็จะมีร้านส้มตำร้านนึงนะผมก็ จำชื่อร้านไม่ได้นะครับผม ซึ่งอร่อยมากๆนะครับผมโดยเฉพาะขนมจีนซึ่งมี น้ำยาที่เรียกได้ว่าเป็นรสเด็ดจริงๆนะครับผมพวกไก่ย่างส้มตำอาหารพื้นเมืองนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไป สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมซึ่ง เป็น ศาลหลักเมืองนะครับผมซึ่งเป็นที่เคารพสักการะทั้ง คนในอำเภอเมืองเลยแล้วก็คนไทยเชื้อสายจีนที่เมืองเลยนะครับผมดังจะเห็นได้จากเวลาตรุษจีนนะครับผมก็จะเห็น คน เลยเชื้อสายจีนเนี่ยครับผมก็มาบูชาสักการะเป็นจำนวนมากนะครับผมปีใหม่ไทยเทศกาลสำคัญทางศาสนานี่ก็ ศาลแห่งนี้ก็เรียกได้ว่ามีคนมา กราบไหว้บูชาสักการะ โดยตลอดนะครับผมศาลก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับผม อธิษฐาน สิ่งใดก็มักจะสำเร็จความมุ่งมา่ปรารถนาอยู่เสมอนะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับผมเป็นเหรียญท้องถิ่นที่เรียกได้ว่ามีประสบการณ์นะครับ ที่ อธิษฐานขอได้ไหว้รับนะครับผม เป็น เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองนะครับผมที่ ไม่เฉพาะคนเมืองเลยนะครับผมคนต่างถิ่นต่างที่นี่มาอธิษฐานก็ทราบว่า ได้รับความสำเร็จตามคำอธิษฐานนะครับผมถ้าการอธิษฐานนั้นเป็นไปโดย สุจริตนะครับ เหรียญสวยงามมากๆครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ